ลงไปเป็นกำเนิดเดรัจฉาน เดรัจฉานจะมีสี่กลุ่ม อันทัชชะกำเนิดชลาพุชะกำเนิดสังเสทชะกำเนิดโอปปาติกะกำเนิด อันทัชชะเกิดในไข่เกิดในครรภ์เกิดในของเปลือกตมผุดขึ้นมาเป็นตัว หรือการแบ่งกลุ่มที่บอกว่า มีหญ้าเป็นภักษามีคูดเป็นภักษาคือมีหญ้าเป็นอาหารมีคูดคืออุจจาระเป็นอาหาร เกิดแก่ตายในที่มืดเกิดแก่ตายในน้ำเกิดแก่ตายในของโสโครก นี่คือกลุ่มของเดรัจฉาน นะ เดรัจฉานมีอะไรอีก ที่ทางอีสานไปกราบไหว้กันน่าดูเลย พญานาค พญานาคเป็นเดรัจฉาน นะ ดังนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะไปกราบไหว้เอิดมานี่พระสูตรที่เป็น keyword นะ สั้นๆเราก็จะดึงไว้ให้ นี่ พวกเจ้าเป็นนาคมีความไม่งอกงามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดาไปเถิดเจ้านาคจงไปรักษาอุโบสถ ในวันที่สิบสี่ที่สิบห้าและที่แปด แห่งปัก นั่นแหละด้วยวิธีนี้เจ้าจักพ้นกำเนิดนาค และจักกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน ภิกขุทั้งหลาย อนุปสัมบันแปลว่าผู้ที่ไม่ใช่นักบวช คือสัตว์เดรัจฉานภิกขุไม่พึงให้อุปสมบทที่อุปสมบทแล้วต้องให้สึกเสีย นะ เพราะ นาครู้ธรรมะนี้ไม่ได้เดรัจฉานรู้ธรรมะประเภทนี้ไม่ได้ อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ผู้เจ้าให้ไล่ออกหมด ดังนั้นพวกเดรัจฉานมันมีที่เป็นโอปปาติกะเนี่ยผุดขึ้นมาเป็นตัวได้ จึงเห็นมีพวกเดรัจฉานในในเทวโลกนะ ที่เวลาเทวดา ลบแพ้อสูร นะ ขับรถหนีเอาดันไปเจอนกหลบนกอีกนะ อ่า คราวนั้นพระอินทร์ ลบแพ้อสูร ก็ <coughs> จะรีบกลับเข้าสู่ภพของตนอสูรก็ไล่ติดตามมา นี่ก็เจอรังนก สารถีก็บอกเอาไงเนี่ยจะเหยียบหรือจะหลบเนี่ยนะ ท้าวสักกะบอกว่าหลบย้อนกลับตายก็ตายไม่เป็นไร นะ รักษาชีวิตเข้าไว้ สารถีก็หักหลบหักกลับไปกลับไปหาทางอสูรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง กลายเป็นอสูรตกใจนึกว่าพระอินทร์ฮึดสู้อีกทีนึง หนีกันยับเยินเลย นะ